สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูเรื่องราวที่น่าชื่นชมของลิซ่า Blackpink Humble Queen ราชินีแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่ทราบกันดีในเหล่าบิงแฟนคลับของ BLACKPINK ว่าลิซ่าเป็น Humble Queen ในภาษาไทยแปลได้ว่า เธอคือราชินีแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน ทุกครั้งเธอจะปรากฏตัวด้วยภาพลักษณ์และความงามที่เปล่งประกายออกมา สะกดสายตาทุกคู่ที่จดจ่อจ้องดูเธออยู่ ทำให้หลายคนตกหลุมรักและอดใจที่จะชมเธอไม่ได้ เอกลักษณ์ของเธอคือไม่ว่าเธอจะเจอใครทั้งข้างล่างและบนเวที เธอจะยกมือไหว้เพื่อแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมทุกครั้ง การไหว้ของเธอแสดงให้เห็นถึงอุปนิสัยความอ่อนน้อมถ่อมตน และการมีสัมมาคารวะอย่างยิ่ง สมกับฉายาที่เหล่าบิงได้ตั้งให้กับเธอว่าเป็น Humble Queen ราชินีแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนเสียเลยจริงๆ เพราะเหตุนี้เธอจึงเป็นที่น่าเอ็นดูในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านดังนั้นไม่ว่าเธอจะร่วมงานกับแบรนด์ไหน ก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ให้การสนับสนุน อีกทั้งยังให้เกียรติต้อนรับเธอ ด้วยตัวท่านเองมาโดยตลอด ล่าสุดการเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ ท่านรองประธานฝ่ายโฆษณา P&G ดาวนี่ ให้การต้อนรับและชื่นชมในตัวเธออีกด้วยนอกจากนี้ฉายาที่เหล่าบิงได้ตั้งให้กับเธอว่าเป็น Humble Queen แล้ว ลิซ่ายังถูกแฟนๆเปรียบ 12 อัญมณีที่มีความหมายต่างกัน จะว่าอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ 1. อัญมณีไพลิน Blue Sapphire ซึ่งเปรียบได้กับความดีงามที่เธอมี การวางตัวดี การมีมารยาทดี และการเป็นเด็กดีที่ควรแก่การชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง 2. โกเมน ซึ่งเป็นความศรัทธาเชื่อมั่นที่นำพาให้เธอก้าวมาจนถึงจุดนี้ได้ 3. Amethyst เพื่อให้เธอโชคดีในทุกๆด้าน 4. Aquamarine ที่จะทำให้เธอมีความสุข อีกทั้งยังเป็นอัญมณีประจำเดือนเกิดของเธอด้วย 5. เพชร คือความสมบูรณ์แบบ เธอเหมือนกับเพชรที่ถูกเจียระไนมาอย่างดี เมื่อกระทบกับแสง เธอช่างเปล่งประกายและเจิดจรัส 6. เปรียบดังมรกตเพื่อให้เธอมีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวย 7. ไข่มุก เพราะตัวเธอสง่างามเปรียบได้ดั่งไข่มุก 8. พลอยทับทิม เพราะเธอมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ 9. เพอริโด เพื่อให้เธอเกิดความสำเร็จในทุกๆด้าน 10. โอปอ เพราะเธอคือแรงบันดาลใจของใครอีกหลายๆคน 11. พลอยซิทรีน ที่แสดงถึงความสดใสและยังสื่อถึงความกล้าหาญที่เธอมีอยู่ 12. พลอยเทอร์คอย เพื่อให้เธอได้มีความสุขและได้รับความรักเสมอไม่ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหน เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับ Humble Queen ของเหล่าบิงที่ทั้งน่ารักและน่าเอ็นดูสักขนาดนี้ อดใจที่จะชมไม่ได้เลยจริงๆ หากใครชื่นชอบอยากชื่นชมน้องในมุมไหน สามารถเพิ่มเติมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ